ซึกิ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 อิคคิวซัง อิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญาที่พวกเราดูกันตั้งแต่เด็กๆนั้น ทุกคนรู้ไหมว่ามีตัวตนอยู่จริง แต่อิคคิวซังตัวจริงนั้นไม่เหมือนในการ์ตูนเลย แล้วอิคคิวซังตัวจริงเป็นอย่างไร กด Subscribe แล้วมาดูไปพร้อมๆกัน อิคคิวซังคือใคร แรกเริ่มเดิมทีอิคคิวซังนั้นมีชื่อว่าเซนกิคุมารุ เกิดเมื่อปี 1394 หรือเมื่อราวๆ 600 ปีที่แล้วที่จังหวัดเกียวโต โดยเป็นถึงลูกของพระจักรพรรดิโกโคมัตสึ แต่เป็นลูกนอกสมรสนะ ด้วยปัญหาการเมืองในช่วงนั้นทำให้ท่านแม่ต้องหอบลูกน้อยออกมาจากวัง และถูกส่งไปยังวัดอังคคุจิเมื่ออายุได้ 6 ปี หนูน้อยอิคคิวช่วงเริ่มเดบิวต์เป็นเณรน้อยนั้น ได้รับชื่อใหม่ว่าชูเคน ซึ่งก็เจ้าปัญญาเหมือนในการ์ตูนนั่นแหละ และก็ชอบแต่งกลอนด้วย โดยเฉพาะการแต่งกลอนด่าชาวบ้าน วงการศาสนาที่เน่าเฟะในช่วงนั้น โดนเณรน้อยอิคคิวแต่งกลอนด่าจนท่านโชกุนถึงกับต้องกดไลค์ และทำให้เขาเป็นที่เหม็นหน้าของพระผู้ใหญ่ทั่วเกียวโต จนเมื่อปี 1410 จากเณรน้อยสู่เณรใหญ่ อิคคิวอายุได้ 17 ปี ตัดสินใจออกจากวัดอังคคุจิ และย้ายมาที่วัดไซคอนจิ ภายใต้การดูแลของหลวงพ่อเคนโอ และได้รับชื่อใหม่ว่าโซจุน หลังจากศึกษาวิถีเซนอย่างลึกซึ้ง อีก 4 ปีต่อมา หลวงพ่อเคนโอที่อิคคิวนับถือมาก ก็ได้มรณภาพไป อิคคิวที่เสียใจมากจึงตัดสินใจไปกระโดดน้ำตาย แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะอิคคิวได้นึกถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล หลังจากนั้นอิคคิวก็ได้ย้ายมายังวัดโชซุยจิ ซึ่งเป็นสาขาย่อยของวัดไดโตคุจิ ภายใต้การดูแลของหลวงพ่อคาโซ และที่วัดนี้เอง เขาก็ได้รับชื่อใหม่เป็นอิคคิวโซจุน ซึ่งเป็นชื่อที่นำมาใช้ในการ์ตูนนั่นเอง หลังศึกษาธรรมะอย่างตั้งใจ อิคคิวในวัย 26 ปี ก็ได้บรรลุปริศนาธรรมของหลวงพ่อคาโซ จนหลวงพ่อจะออกใบประเรียนธรรมขั้นสูงให้ และแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสคนต่อไป แต่อิคคิวนั้นเทมันทุกสิ่งอย่างทั้งใบประเรียนธรรมและตำแหน่งเจ้าอาวาส ก่อนจะออกจากวัดและใช้ชีวิตล่อนเล่พเนจรไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นประวัติย่อๆของพระอิคคิว ที่เอาจริงๆก็ฉลาดเหมือนในการ์ตูนเป๊ะ อาจจะมีขวางโลกบ้างนิดหน่อยไม่ว่ากัน ทีนี้เรามาดูรวมฮิตวีรกรรมเกรียนๆกันบ้าง ไว้ผมยาวหนวดเคราลุงลัง กินเหล้าเมายาเล่นการพนัน เดินเข้าหอนางโลมอย่างสง่าผ่าเผย ตอนเมาๆบางทีก็เอาพระพุทธรูปไม้มาเผาเป็นฟืนแก้หนาว รับบทเป็นเครื่องด่าวงการพระที่มีความปลอมเปลือกและหลงในลาภยศ และระหว่างที่ออกเดินทาง พระอิคคิวก็ได้ภรรยาเป็นนักร้องสาวตาบอดที่อายุรุ่นราวคราวหลานติดมาด้วย จะเห็นได้ว่าพระอิคคิวนั้นมีความไม่ยึดติดในรูปสูงมาก ไม่หลงในลาภยศใดๆ และไม่ชอบพวกพระที่ชอบสร้างภาพ ถึงแม้การแสดงออกจะขวางโลกเอามากๆ แต่ก็ยังได้รับความนับถือจากคนทั่วไป ไม่เว้นแม้แต่ตัวละครคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างชินเอมอนซัง ที่ไม่ได้มาเจอกันตอนเป็นเณรเหมือนในการ์ตูนหรอกนะ กว่าจะเจอกันก็โน่นอายุเข้าไปเลข3แล้ว ชินเอมอนซังซึ่งเป็นทหารรับใช้ท่านโชกุนมักจะมาถามตอบ Q&A กันเป็นประจำจนเกิดความเลื่อมใส และฝากตัวเป็นศิษย์จวบจนวันสุดท้ายของชีวิต หลังจากล่อนเล่มาอย่างยาวนาน ในปี 1474 พระอิคคิวถูกตามตัวกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดไดโตกุจิ ที่ถูกเผาทำลายจากสงคราม ด้วยแรงศรัทธาจากผู้คนจำนวนมากที่นับถือพระอิคคิว วัดไดโตกุจิก็ถูกบูรณะจนเสร็จภายในเวลา 5 ปี และสุดท้ายในปี 1481 พระอิคคิวในวัย 87 ปี ก็ได้จากไปด้วยโรคมาลาเรียในท่านั่งสมาธิ โดยมีภรรยาอันเป็นที่รักอยู่เคียงข้าง ถึงแม้ว่าพระอิคคิวอาจจะดูเหมือนเป็นคนเกรียนๆทำตัวขวางโลก แต่ทุกอย่างล้วนมาจากการตั้งคำถามต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเท่านั้น เรียกได้ว่าท่านเป็นพระหัวก้าวหน้ารุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันหลุมศพของพระอิคคิวอยู่ที่วัดอิคคิวจิ จังหวัดเกียวโต และคำสอนของท่านก็ยังคงถูกพูดถึงจวบจนปัจจุบัน หากชอบคลิปนี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี